สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Fosch Auto Door นะครับ วันนี้เรากำลังประกอบราง อันนี้เอาไปติดตั้งนะครับ ที่นวนคร ก็คือ ตัวนี้รางยาว สี่เมตรยี่สิบ เลย ไล่ไปเลยตั้งแต่ตัว power switch ด้านขวามือ แล้วก็ stopper นะครับ มอเตอร์ เนาะ ก็ไล่มาเป็น control เป็นลูกล้อ เป็น พี แอล ซี จุดรับสายเนาะ แล้วก็เป็นพวก safety สายพาน ตัวนี้รางยาวเต็มยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวจับสายพาน ตัวนี้เป็นผู้เล่นะครับ แล้วก็ อีกตัวนึงเป็น stopper หลัง แล้วก็ด้านข้างนี่จะมีฝาปิดด้านข้างนะครับ สองฝั่งเลย สายพานมาตรฐานจะยาว เจ็ด เมตร ตัวล้อในชุดจะมีอยู่สี่อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวจับกระบาลให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวล็อกกันตก อุปกรณ์จะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถ้าเมื่อก่อนจะมีหม้อแปลง แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่ค่อนข้างจะ เยอะ แต่เดี๋ยวนี้มาเป็นแค่กล่อง หลักๆเนี่ยนะครับ คือตัวกล่องนี้ ปรับได้เรื่องของ speed ตั้งหน่วงเวลา speed เปิด speed ตอนปิด แล้วก็ช่วงชะลอการกระแทก ส่วนตัวนี้ก็เป็นจุดจ้ำสายนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ วิธีติดตั้งไม่ยากนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งไปติดตั้งเอง เราก็จะประกอบให้แบบนี้เสร็จเลย ลูกค้าไปถึงก็เอารางไปยึด เทคนิคก็คือถ้าเป็นประตูบานกรอบให้บวกขึ้นไปสองเซน บานไม้บวกสี่ ถ้าเป็นกระจกบานเปลือยจะมีตัวหนีบ ให้บวกหกเซนนะครับ